ขึ้นแล้วนะคะ แต่อาจจะมองไม่เห็นอะไรเนาะคนเยอะ
อ่านะครับ รบกวนนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าเวทีนะครับเหยียบซ้ายก็ได้เหยียบขวาก็ได้นะครับเพราะคนตรงกลางมองไม่เห็นนะครับนิดนึงนะช่วยๆกันนะครับผมขอบคุณครับ
คนเยอะจริงๆ
นะครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนไรอันมีนมเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> เอากุหลาบสองดอกมาติด
อ่าขอบคุณนะครับ
ลืมมงกุฎหนูอยากให้คล้องมาลัยก่อนไงมันก็ถอดเข้าถอดออกไง
ครับผม ไม่ถึงไหม อ่ะคนที่อยู่ข้างหน้านะครับรบกวนสักนิดนึงนะฮะ
มาเอามงมาให้แม่พร
เหยียบซ้ายเหยียบขวากันได้ครับเป็นตรงกลางสักหน่อยนะครับเพราะว่าข้างหลังมองไม่เห็นนะครับข้างหน้าด้วยนะครับผมรบกวนนิดนึงครับขอบพระคุณมากครับ
มงกุฎของแม่แววนะคะ แม่ต้นรัก ฝากสวมมงให้หน่อยค่ะ
แม่แม่ทุกท่านนะคะ
เอ
แหวกกลางให้หน่อยนะคะแม่แม่ด้านหลังได้ดูได้ชมพร้อมๆกันนะคะแม่มาลัยน้องแล้วก็ขยับถอยไปหน่อยนะคะได้ดูทุกท่านนะคะ
อ แหม่มแหม่มอยู่ไหนแหม่มประกาศ นั่น ท่านนายกกลับหมดแล้ว
แม่แม่หลังๆแล้วก็เจ้าภาพท่านจะได้ดูนะคะ
ไม่ติดหรอ ถึงไหม ใช่ครับ
ไหนว่าเจ้าภาพนั่งอยู่ไหนแม่จ๋าเห็นเหรอ
รักน้องก็ถอยกันไปหน่อยนะคะแม่แม่ขา
แม่จ๋า
น้องจะได้ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะมีความสุขกันค่ะขอบคุณ
ครับผม แหม ขี้เล่นด้วย
แม่จ๋า
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
แม่จ๋า แม่จ๋า
ดูสิไหม
แม่จ๋ามองเห็นเหรอไม่ไปนั่งกับแม่ลาแม่เล็กฝั่งนู้นน่ะ
ดูสิ อ่า น่ารัก
ไปนั่งฝั่งนู้นเลย
โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ
จะพา
โอ้มงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทิ้งใครอ่ะทิ้งอ้อยอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณมงกุฎนะคะขอบคุณมาลัยออนไลน์หัวใจนะคะผีเสื้อแม่นิตยานะคะกุหลาบแม่
ขอบคุณครับ อ่า
ยาตานะจ๊ะแล้วก็แม่พิมพ์พันธ์นะคะ
อ่ะต่อเลยนะครับผมสนุกสนานกันครับมา
มีใครอีกไหมที่หนูยังไม่ได้พูด
อะไรนะฮะ
นั่นแหละหนูฝากขึ้นหมดแล้วนะคะ
น้องสาวด้วยนะครับขอบคุณครับ
<laughs> เห็นไหมแม่ไม่ไปนั่งข้างหน้ากับ ทำไมไลฟ์กระตุก กระตุกไหมอ่ะ ค่าข้าวต้มมัดสามร้อยแม่นุชยายเป็ดนะคะขอบคุณนะคะ แล้วป่าวันนี้ชัดมากต่อไปนี้คงจะต้องใช้เครื่องนี้ไลฟ์แล้วแหละ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูไม่อิ่มในตาโสภามันจันทอง ไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้อง
ทีมนนท์นะคะ
เดินแทบตกท้องร่อง
ทีมนนท์ขึ้นมาไลน์แล้วเหมือนกันนะคะ
มัวแต่มองของในร่มผ้าเอ่ยชอบลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดมาตาละดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน ก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ไหนอะโน้ตเพลงอะ
งามเป็นแย่งกันมองเหมือนพระทองมาหุ้มมาห่อ
ไหนโน้ตเพลงอะ แป๊บหนึ่งนะคะ
อย่างนี้แล้วก็มีแฟนหล่อ พี่เองละทำเหมือนต่อ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เดี๋ยวเรียกคนหาไปให้
บุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอบ
แม่ทองพรสองร้อยเอ้ยพี่บีสองร้อยนะคะพี่ดอกใบนะคะ
ไม่เรียวรักสาวข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟ
แล้วก็ สองร้อยคนเดียว แล้วก็แม่ยาย่าสามร้อยนะคะ
สวยขาดบาดใจแล้วก็รู้ยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แม่โสภาสามร้อยค่ะ
งามแย่งกันมองเหมือนพระทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหล่อ พี่เองละตำเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยชอบไปเรียวรักสาวครั้งเดียวละมันก็เหนียวขาดไฟ สวยขาดบาดใจแล้วก็รู้ยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเอาเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีเอาแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ขอบคุณนะครับผม